น้องมาดีเกิดอุบัติเหตุแขนหักพอบ้านเรารู้ก็เป็นห่วงมากๆ วันว่างแม่ก็เลยชวนน้องมาเวลไปเลือกซื้อของขวัญให้น้องมาดี เพื่อเป็นของขวัญปลอบใจให้น้องมาดีหายไวๆ น้องมาเวลคือตั้งใจเลือกของขวัญมาก อันนี้ก็บอกว่าน่ารัก อันนั้นก็บอกว่าเหมาะกับน้องมาดี เลือกของขวัญกันอยู่พักใหญ่พอมาเห็นผ้าห่มมอนชิชิ แม่กับน้องมาเวลก็ชอบอันนี้มาก เพราะของจริงมันน่ารักจริง ๆ ค่ะ พอพี่พนักงานรู้ว่าน้องมาเวลจะซื้อผ้าห่มไปเป็นของขวัญ ก็เอาการ์ดมาให้น้องมาเวลเลือก น้องมาเวลก็เขียนการ์ดอวยพรให้น้องมาดีด้วยตัวเอง พอเขียนเสร็จแล้วก็ตั้งใจติดการ์ดไว้ที่กล่องของขวัญ กว่าน้องมาเวลจะเขียนคำอวยพรเสร็จแม่ก็ลุ้นมากว่าจะเขียนถูกไหม แม่เอ็นดูน้องมาเวลมากพอซื้อของขวัญให้น้องมาดีเสร็จก็บอกว่าจะถือถุงเอง น้องมาเวลซื้อของขวัญเก็บเอาไว้พอเจอน้องมาดีก็รีบเอาไปให้ น้องมาเวลบอกน้องมาดีว่าจะช่วยอ่านการ์ดที่ตัวเองเขียนให้น้องมาดีฟัง
อ่านว่าอะไร ลืมแล้ว
อ่านว่าอะไร
ขอให้มาดีหายไวๆนะ
พอน้องมาดีเห็นผ้าห่มมอนชีชีก็ยิ้มใหญ่เลย แม่คิดว่าของขวัญที่แม่กับน้องมาเวลช่วยกันเลือกน่าจะถูกใจน้องมาดี บ้านเราก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องมาดีหายไวๆนะคะ